ดีครับ ผมแมนจากโยรัชดา by bank นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขารัชดาครับ อันนี้รถกำลังขึ้นรถสไลด์ไปส่งลูกค้านะครับ อตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่ห้าสิบเก้านะครับ ลูกค้าต้องการรถด่วน อยาก ได้รถ ก่อนเก้าโมงเช้าครับ เราจะส่งให้ลูกค้าเลย ครับ เวลาไหนก็สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้นะครับ นี่ลูกค้าดูจากเพจของเรามานะครับ ไม่เห็นรถตัวจริง แต่มั่นใจในคุณภาพของโยรัชดาครับ ลูกค้า โอนชำระมาเลยครับหนึ่งล้านบาท พร้อมรับรถทันที นะครับ